Horror Ghost Game วันนี้จริงๆนะครับทุกคน ไอคลิปเนี้ยมันจะต้องเป็นคลิปเกม Evil Nun นะ แต่ว่าเอิร์ธอะถ่ายคลิปไปแล้วแหละ แต่เอิร์ธดันลบ quest ออก ไม่ใช่ดิดันลบคลิปออกนะครับทุกคน และไอเกมอันนี้คือชื่อว่า Evil Nurse นะครับทุกคน เกมนี้กันขอมานะ ก็เลยจะมาเล่นนะครับทุกคน แต่ถ้าเล่นไม่ได้นี่เอิร์ธก็จะต้องเปลี่ยนไปเล่นเป็น Easy Mode ไม่ใช่ดิ อันนี้ Easy Mode ก็ต้องเปลี่ยนไปเล่นเป็น Ghost Mode นะครับทุกคน พอเอิร์ธรู้สึกว่ามันจะยากเกินไปนะ โอ้ดูดิ เกมยังกระตุกอะ่ะ คือพยาบาลเขาจะบอกว่าอะไรอะ เขาได้ยินเสียงเปิดประตู เสียงทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยแค่เสียงเปิดประตูนี่ เนี่ยก็ล่อพยาบาลมันได้แล้วนะครับทุกคน ดังนั้นแล้วเกมเนี้ยทุกคนต้องเร็วนะครับทุกคน เอิร์ธยังหวาดระแวงอยู่เลยอะยังกลัวอยู่เลย อืม พยาบาลนี่แกจะลงมาจากชั้นสองใช่ปะ เออ น่าจะใช่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ถ้าทุกคนเคยดูช่องนัทวิกเกอร์ พี่แกเคยเล่นเกมนี้อยู่นะครับ แกบอกว่าวันแรกนี่คือคนโหลดนี่คือไม่เยอะเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นสาเหตุด้วยนะครับ ที่แบบว่าพยาบาลมาได้ยินทุกเสียงอะคนก็เลยไม่เล่นกันเลยนะครับทุกคน เหมือนพยาบาลแกลงมาแล้วปะ แกอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอิร์ธอาจจะไม่ได้พากย์เสียงเป็นพยาบาลนะครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้สำหรับเอิร์ธเอิร์ธรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่อ่ะ มันเหมือนเกมก๊อปมากกว่านะ เกมนี้ปัจจุบันชื่อว่า Scary Hospital สินะ แกรนนี่ที่เอิร์ธว่าน่าเบื่อเนี่ยมันยังสนุกกว่าเลยนะ โอ้โห ดูดิทุกคน แค่เปิดประตูเนี่ยอีหล่อนก็เดินมาไม่หยุดแล้วอะแล้วมันไม่มีทางจุกด้วยทุกคน เกมนี้ไม่รู้เป็นภาษาอะไร เป็นโรคอะไรไม่รู้ไม่ทำทางจุกมาให้เกมก็กระตุก ดูดิเห็นไหมเนี่ย พอมันฟันทีนะ โอ้โห เกมกระตุกมันค้างไปเลยอะทุกคน ขอเริ่มเกมใหม่นะครับทุกคน เล่นเป็นโหมด Ghost แทนนะ แล้วก็ play เลยครับทุกคน เอิร์ธไม่ค่อยชอบการที่แบบว่าต้องมาหนีผีพยาบาลแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหนีผีตัวอื่นเนี่ยเออหนีได้ แต่ถ้าหนีพยาบาลไม่เอานะครับทุกคน อ่าวันที่หนึ่งครับทุกคนมาเล่นใหม่นะ เกมนี้เอิร์ธว่ามันก็โหลดนานอยู่นะ พอมันโหลดเร็วมันก็โหลดเร็วไปเลย พอมันนานมันก็นานนานนะครับทุกคน เราต้องไปเปิดไฟก่อนนะ ไฟก็จะอยู่ตรงห้องน้ำนะครับ แล้วคนบ้าที่ไหนเขาเอาสวิตช์ไฟไปไว้ในห้องน้ำกัน ช็อตเรียบทั้งคนไข้ทั้งพยาบาลทั้งหมอ ให้ผีเป็นคนรักษาแทนก็แล้วกันนะ กลิ่นที่ช่างหอมหวนนะครับทุกคน มันหอมจริงเหรอ มันสภาพดูไม่น่าจะหอมนะครับทุกคน ดูดิ โอ้โห ขนาดโถนี่คือแบบว่า ยังไม่มีน้ำให้กดเลยทุกคน เฮ้ย นี่ห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับ พยาบาลอย่ามาแอบดูผมอาบน้ำนะ ผมยาวตั้งสิบนิ้ว เอ้ยไม่ใช่ละ เอิ่ม คุณพยาบาลนี่คืออีหล่อนหน้าแบบว่าดูดิ ไม่ตรงปกกับหน้าเกมเลยทุกคนลองเทียบดูนะ หน้าเกมนี่คือดูหล่อนไปเลยนะ อันนี้คือผีจีน ผีจีน ไอที่เอิร์ธดูแรกๆนี่นะ ตอนที่เอิร์ธดูเข้าเกมแรกๆนะ เอิร์ธนึกว่า เฮ้ย ผีมันใส่กิโมโน มันใส่ยูกะตะเหรอวะ ผีจีนผีญี่ปุ่นเนี่ยแหละ โอ้โห สภาพนี่คือแบบว่านึกว่ามันใส่กิโมโนใส่ยูกะตะนะ พอดูดี เอาชุดพยาบาลโบราณนี่ว่ะ เออก็คิดไปไกลเลยนะ ผีจีนผีญี่ปุ่นเต็มหัวเลยครับทุกคนครับ มาเล่นเกมเนี้ย ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับทุกคน เพราะว่าระบบในโทรศัพท์เนี่ยเขาบังคับให้ปิดเสียงเกมนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ จะไม่ให้ได้ยินเสียงเกมละ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร มันอาจจะอยู่ที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ เครื่องนี้เป็น Android สิบสอง นะครับทุกคน เออ แต่พอเอิร์ธลองอัดในเครื่องเก่าเอิร์ธดูนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ห้องนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า อันนี้อ่ะ อ่า อันนี้เป็นเหมือนสวิตช์ครับทุกคน ให้พยาบาลไปเหยียบปุ่มสวิตช์นะ แล้วก็มันก็จะบูมทีเดียวเลยนะครับทุกคน ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ เอิร์ธไม่ชอบการควบคุมเกมนี้แหละ มันควบคุมยากนะ อันนี้เป็นห้องคุณหมอสินะครับ อยากจะบอกว่าเวลาในเกมกับเวลาชีวิตจริงเนี่ย เวลานี่มันคล้ายๆแบบว่ามันตรงกันเลยนะครับทุกคน เอิร์ธลองเล่นในเครื่องเก่าเนี่ยมันก็ตรงนะเวลา และอันนี้ห้องอะไรเอ่ย ห้องนี้ ห้องคุณหมอเหมือนเดิมครับทุกคน มันจะมีอะไรให้เอิร์ธเก็บหรือเปล่านะ ไม่มีเหรอ ไอ้นี่ก็เปิดไม่ได้กัน แล้วเขาจะสร้างลิ้นชักตรงนี้มาทำไมวะทุกคน ห้องคุณหมออีกแล้ว ด็อกเตอร์อะไรไม่รู้อะ ไม่อยากอ่าน แล้วก็อ่านผิดๆถูกๆด้วยนะ เขียนด้วยสีแดงนะครับทุกคน <laughs> สีแดงที่ไหนแล้วเลือดนะครับทุกคน แต่มันก็สีแดงอยู่ดีแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการไปเปิดตู้เซฟนะครับทุกคน เฮ้ย เอิร์ธกดปิดอีกแล้ว ตู้เซฟนั่นคืออยู่ห้าหน้าข้างหน้าเลยนะครับทุกคน มันอยู่แบบข้างหน้านู่นเลยนะ ห้องนี้นี่เองนะครับทุกคน กุญแจตู้เซฟนี่เหมือนจะอยู่ในห้องของด็อกเตอร์นะครับ ห้องของคุณหมอนะ น่าจะเป็นห้องแรกเลยแหละ อันนี้ครับทุกคน แล้วก็เก็บมาเลย อ่ะ ถ้างั้นเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อเลยดีกว่านะครับทุกคน อยากจะบอกว่าสมุทรสงครามหลังจากที่ฝนตกหายหยุดตกแล้วเนี่ย จิ้งหรีดมาทุกคืนเลยครับทุกคน เอิร์ธไม่มั่นใจนะว่าตอนที่พากย์เนี่ย เสียงไมค์เครื่องเก่าของไมค์ซัมซุงนะครับทุกคนมันดูดดังกว่าไมค์ของยี่ห้ออื่นหรือเปล่า แต่โดยความคิดส่วนตัวของเอิร์ธนะ รู้สึกว่าไมค์ซัมซุงเนี่ยมันดูดเสียงแบบดูดหนักมากเลยอะ ทุกคนลองไปดูช่อง Everything Horror Game ครับ แล้วทุกคนลองไปดูคลิป Evil Nun ดูนะ คือเสียงมันแบบว่าโอ้โห ลั่นเลยอะทุกคน เสียงรถอะนะ แล้วก็คลิปเก่าๆนะครับทุกคน ถ้าทุกคนลองฟังดีๆ ทุกคนจะได้ยินเสียงรถเนี่ย เสียงรถเนี่ยมันจะดังกว่าเวอร์ชันนี้อยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ไม่แปลกหรอกนะ เขาน่าจะเอาไอ้ภาพนี้ตั้งเป็นโปรไฟล์เกมนะครับทุกคน และตอนนี้คือจิ้งหรีดร้องดังมาก ถ้ามันดูดก็ขออภัยนะครับทุกคน เราต้องพาเขาออกไปนะครับ สเตย์ก่อนที่จะได้เด้อ อ่า ปลดล็อกด็อกเตอร์นี่แล้วนะครับทุกคน ด็อกเตอร์นี่มีประโยชน์ค่อนข้างมาก แต่เหมือนจะทอดทิ้งเราด้วยนะครับทุกคน สำหรับคนขี้น้อยใจไม่ควรเล่นเกมนี้นะ คือ เนี่ยประโยคคำพูดของเขาใช่ไหม ตอนท้ายตอนจบมีเฮครับทุกคน ด็อกเตอร์นี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับทุกคน คือแกจะเป็นคนที่บอกรหัสนะ อ่า เธอเป็นคนเก็บ main door key เอาไว้นะ นี่ครับทุกคน ถ้าเป็นเกมแนวเนี้ยเออจะไม่ค่อยชอบแบบ เรียกว่าอะไร ไม่ค่อยชอบพากย์เป็นตัวละครอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกบริษัทหลักๆเนี่ย คุณยาย แม่ชี หรือไอ้พวกวิทคายเนี่ย เอิร์ธก็จะชอบพากย์นะครับ แต่ถ้าบริษัทพวกนี้เอิร์ธจะไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันลำบากนะ รหัสก็จะเป็นหกเจ็ดห้าหกห้านะครับ อืม ดู และไอ้ด็อกเตอร์หัวล้านเนี่ยคือมันหนีนะครับ ตัวเตี้ยกว่าพยาบาลที่เป็นผู้หญิงอีก ดูนี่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  มันลงไปทาง exit ตรงนี้ครับ แล้วมันก็ไม่พาเราไปด้วย โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวครั้งหน้าว่าเออทำ bug ออกไปด้วยกับมันดีกว่านะครับทุกคน และเอิร์ธเคยทำออกไปแล้วนะ โอ้โห แล้วออกไปนี่คือผิดหวังมากเลยครับ คือมันไม่มีอะไรเลยนะ ทุกคนต้องไปดูเองนะครับทุกคน Password เดี๋ยวต้องไปใส่ครับทุกคน นี่นะ ตัวอย่างที่ไม่ดีครับ อันตรายถึงชีวิตเลยนะ Password ต้องไปใส่ที่ห้องใต้ดินนะ อุ้ยเดินเลย <laughs> ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะ แล้วก็ อย่าทำแบบนี้นะครับทุกคน ไม่งั้นพยาบาลแกจะมานะ Password ก็จะมี หก เจ็ด ห้า หก ห้า แล้วก็โอเคนะครับทุกคน อ่า แล้วเราก็ล่อพยาบาลไปที่อื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดสัญญาณแล้วเดี๋ยวพยาบาลแกไปเหยียบแล้วเดี๋ยวเราจะไม่เจริญเอานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเซเดียงไปด้วยนะ อ่า ตรงนี้ครับทุกคนเราก็ล่อพยาบาลนะครับ มาตรงนี้เนอะ เออ เอิร์ธอยากจะถามทุกคนนะครับว่าเสียงตอนที่เอิร์ธเปิดไมค์พากไปด้วยเลย แล้วก็มาอัดแยกมาพากแยกเนี่ย ทุกคนคิดว่าเสียงตอนไหนมันชัดกว่ากันนะ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบมองข้ามไอ้จุดพวกนี้ไปนะครับ เพราะว่าพวกที่ไม่ค่อยคอมเมนต์เรื่องที่เอิร์ธถามเนี่ย ส่วนใหญ่นี่คือจะดูคลิปไม่จบใช่ไหม ถ้าเอิร์ธเดาเนี่ยว่าเอิร์ธน่าจะถูกนะ อ่า แล้วก็กดสัญญาณเลยครับทุกคน ให้พยาบาลเขาลงมา แล้วก็มาเหยียบกับระเบิด ระเบิด ระเบิด ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันอันตราย อันตรายเกินไป ทัชสกรีนยากจังเลยเกมนี้ ไปครับ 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 เกมอย่างกระตุกครับ พยาบาลไปเหยียบเลย เดี๋ยวคุณต้องขิดแล้ว ไปครับ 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 ตรงนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ เราก็แอบดูแอบส่องพยาบาลได้นะครับ ว่าแกกำลังทำอะไรอยู่นะ นี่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  คือแกไปเหยียบปุ่มระเบิดตรงนั้นแล้วแกไม่รู้เลยเนาะว่าแกจะบึ้มแล้ว โอ้โห ดูครับทุกคน ไฟลุกโชนขึ้นมาแล้วครับ หลังจากนั้นก็อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เราก็รู้กันอยู่เนาะ อุ้ย มือถือค้างเลยทุกคน เออ หู มือถือค้างครับทุกคน พยาบาลก็ขิดไปเลยนะ โอเค มันต้องคอยปัดๆดูตลอดนะครับ ไม่งั้นถ้า screen recorder หายนี่คือเออต้องอัดใหม่นะครับทุกคน ซึ่งมันก็จะไม่เจริญเอานะ เครื่องนี้โอเคกว่าเครื่อง เอ สิบ เอส มากกว่านะครับทุกคน เพราะว่า เอ สิบ เอส เนี่ยอัดไปอัดมาสักพักมันหลุดมันหายไปเลยนะ ไอ้ screen record เนี่ย อ่า เราก็ปิดสัญญาณนะครับ เพราะเสียงมันค่อนข้างดังแล้วก็อันตรายแสบแก้วหูนะ อ่า เราก็จะมาหยิบ main door key นะครับ แล้วก็ไปเปิดประตูกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไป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  ประตู main door ก็ที่อยู่ข้างหน้านู่นเลยนะครับทุกคน อืม หลังจากนั้นเราก็เปิดนะครับ ทุกคนเปิดเลยอ่า ชนะแล้วครับทุกคนนี่นะ ฉากจบตอนเปิดประตูมานี่มันก็จะคล้ายๆกับเกม Evil Nun นะครับ เอาล่ะครับทุกคนสำหรับวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เกมไหนที่เอิร์ธเล่นได้ก็จะเล่น เกมไหนที่เอิร์ธเล่นไม่ได้ก็จะพยายามเล่นนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ see you next day see you next time ครับ see you soon บ๊ายบาย